10 เรื่องต้องรู้ก่อนไปจีนที่ไม่มีใครเคยบอก ตอนนี้ใครหลายคนก็กำลังมีแผนไปประเทศจีน ไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยว ก็อาจจะมีการเตรียมตัวและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศจีนอยู่บ้างแล้ว แต่รู้หรือไม่ประเทศจีนยังมีเรื่องที่คนไทยอย่างเราต้องรู้ก่อนไปจีน เป็นเรื่องที่ไม่มีใครเคยบอก หรือมาแชร์ให้ฟัง แต่คลิปวิดีโอนี้ CTW CARGO จะมาแชร์ 10 เรื่องต้องรู้ก่อนไปจีน มีอะไรบ้าง กดไลค์คลิปนี้แล้วไปฟังกันเลย 1. ไม่อยากผิดกฎหมายหรือเสี่ยงติดคุกที่จีน ผู้โดยสารบนเครื่องบินไม่สามารถเปิดม่านบังแสงที่หน้าต่างได้โดยเด็ดขาด เมื่อเครื่องบินกำลัง take off หรือ landing ซึ่งเป็นกฎระเบียบของสนามบินที่จีนบางแห่ง เนื่องจากสนามบินดังกล่าว เป็นสนามบินพลเรือน และกองทัพทหาร เป็นกฎระเบียบเพื่อความมั่นคงของชาติ 2. นักท่องเที่ยวสามารถเช่าจักรยานไฟฟ้าที่จีนได้เกือบทุกหนทุกแห่ง โดยมีทั้งหมด 3 สี แต่ละสีจะใช้แอปสแกน เพื่อใช้งานที่แตกต่างกัน สีเหลืองของแอปเหมยถวน สีเขียวของแอป DiDi Driver และสีฟ้าของแอป Alipay 3. เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจสอบกระเป๋ารวมถึงโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรวจสอบอย่างน้อย 2 คน และแสดงบัตรเจ้าหน้าที่แล้วเท่านั้น 4. นอกจากสารเสพติดหรือของมีคมที่ห้ามนำขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้ว กระป๋องออกซิเจน หรือผลิตภัณฑ์กระป๋องที่บรรจุอัดแก๊ส เพื่อการฉีดพ่นหรือสเปรย์ต่างๆ ที่มีขนาด 150 ml ขึ้นไป ไม่สามารถนำขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จีนได้ 5. จะมีผู้ร่วมเดินทางท่านอื่น มาแชร์ที่นั่งบนรถส่วนตัวที่เราเรียก เมื่อเรียกรถจากแอปพลิเคชันตีตีโดยการเลือกตัวเลือกแรก ถึงแม้ว่าจะราคาถูกกว่า แต่ก็จะเสียเวลาเพิ่มมากขึ้น 6. ไม่อยากรอคิวร้านน้ำหรือร้านกาแฟนานๆ แนะนำว่าให้กดสั่งจากแอปพลิเคชัน WeChat ก่อนล่วงหน้า แล้วค่อยไปรับเครื่องดื่มที่หน้าร้าน จะได้ไม่เสียเวลายืนรอออเดอร์เป็นชั่วโมง 7. น้ำแข็งหายากดั่งทอง หากสั่งชานมเฉยๆ โดยไม่แจ้งว่าขอแบบเย็น อาจจะได้ชานมร้อนทันที ดังนั้นอย่าลืมที่สั่งว่าใส่น้ำแข็ง 8. ร้านอาหารที่จีน พนักงานมักเสิร์ฟน้ำร้อนหรือชาร้อน เพื่อใช้ในการล้างภาชนะก่อนการรับประทานอาหาร วิธีเช็คคือ ดูว่าชาร้อนหรือน้ำร้อน เสิร์ฟมาพร้อมกะละมังหรือถ้วยขนาดใหญ่หรือไม่ 9. ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกระจกที่โรงแรมถึงสามารถเปิดได้แค่นิดเดียว หน้าต่างแบบเลื่อนออกเปิดได้ 20 เซนติเมตร และหน้าต่างแบบผลักออกเปิดได้ไม่เกิน 15 องศา นั่นก็เพราะเพื่อความปลอดภัยทั้งการตกจากที่สูง หรือการโจรกรรม 10. ฟรีวีซ่า บุคคลทั่วไปสามารถอยู่ในประเทศจีนได้ครั้งละไม่เกิน 30 วัน แต่กรณีสาวประเภท 2 ที่มีหน้าอกและผมยาว สามารถอยู่ในประเทศจีนได้ครั้งละ 7-14 วันเท่านั้น และนี่ก็คือ 10 เรื่องต้องรู้ก่อนไปจีน ที่ไม่มีใครเคยบอก รู้แล้วไปจีนสะดวกและปลอดภัยขึ้นแน่นอน ยังมีเรื่องราวและความรู้ดีๆ อีกมากมายที่อยากแชร์ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากช่อง CTW CARGO Channel หากสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน หรือเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีน ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมบริการรถรับส่ง จองโรงแรม ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบ ในราคาที่ตรงใจ CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.